ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปตื่นตาตื่นใจเขาปลูกปลูกผัก
ผมเห็นผู้จัดการออนไลน์เขาตั้งชื่อเรื่องไว้ได้ดีมากเลย
อ่า
เจ้าของธุรกิจรับจัดสวน จับผักสวนครัวปลูกในกะละมัง
<laughs>
เกิดอาชีพเสริมแบบไม่ตั้งใจ เปิดมาสามเดือนขายไปแล้วกว่าแปดร้อยกะละมัง
แล้วถ้าไปดูรูปนะ
นี่จากผู้จัดการออนไลน์นะครับ อืม
มันมันได้สองเด้งอ่ะพูดอย่างนี้ได้ไหม
ได้อะไร
สองสองต่ออ่ะสองต่อคือมันกะละมังที่เป็นเครื่องประดับเป็นสวนเป็น
อืม แต่ว่าเอาไปใช้ซักผ้าไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเขาเจาะแล้วนะ
เอาเขาเขา <laughs> มันไม่งั้นเดี๋ยวระบายน้ำไม่ได้นะ
<laughs>
คือทั้งตกแต่งสวนได้ด้วยแล้วทานได้ด้วยเป็นผักสวนครัวที่ทานได้จริง
ผู้ที่ทำเรื่องนี้นะครับ คุณอรทัยยางไทยสงฆ์เจ้าของธุรกิจแลนด์สเคป รับจัดสวนที่มีชื่อว่า ฟลอร่า สเคป สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่าทีแรกกะทำไว้รับประทานเองเฉยๆ อย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะ ทำเป็นแจกันสวนครัวด้วยค่ะ แล้วก็ไว้
เออ
อืม
ทานเองด้วยภายในครอบครัวค่ะ
แต่แต่หนักกว่านั้นคือดูเหมือนว่าเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นผักสวนครัวในกะละมังเสียด้วยซ้ำซื้อมาเพื่อเลี้ยงด้วงอย่างนั้นเลยนะครับคุณอรทัย
ฮ่าฮ่า อ่า
ถูกต้องค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> แล้วมันยังไงไปยังไงครับถึงแปลสภาพจากด้วงมากลายเป็นผักสวนครัวซึ่งหน้าตาดูดีด้วยนะ
ต้องมีคนมาเห็นแน่นอน
เออ
ค่ะ ก็ตอนแรกทำฟาร์มด้วงค่ะ
อ่า
อืม
เอ่อ เริ่มทำล็อตแรกไปเลยอะค่ะ ห้าร้อยกะละมัง
อืม
อืม
พอเลี้ยงล็อตแรก ห้าร้อยกะละมัง ปรากฏว่ามันมีกลิ่นเหม็นรุนแรงมากค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สภาพแวดล้อม
อ
ฮ่าฮ่า
ืม
ค่ะ
ฮ่าฮ่า
อันนี้คือคือเลี้ยงด้วงในกรุงเทพอยู่กลาง
แล้วก็รบกวนเพื่อนบ้านด้วย
อยู่ประชาชื่น
ใจเมืองเลยนะ
อยู่ประชาชื่นใช่ไหมฮะฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ค่ะ ศึกษามาไม่ดีค่ะ ศึกษามาไม่ดี
หมายถึงว่าตอนแรกไม่ได้
ผิดพลาด
ไม่รู้ว่าจะมีกลิ่นขนาดนั้นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เออ เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วก็เลยคิดเปลี่ยน
ต้องปราบ
ปรับตัวคิดหาอะไรอื่นมาคิดอยู่นานไหม
อืม
คิดไม่นานค่ะ เพราะว่าพอรู้ว่าห้าร้อยกะละมังนี้มีปัญหาก็เลยหยุด
เราอยู่ในอาชีพนี้อยู่แล้ว
หยุดเลย แล้วก็ระหว่างที่หยุดอะค่ะ
ฮะ
ก็เคลียร์ที่เลี้ยงอยู่ให้หมด ทยอยขาย ทยอยขาย แล้วก็เลิก
อืมหืม
ฮะ
เลี้ยง ระหว่าง ระหว่างเลิกเลี้ยงอะค่ะ ก็เจาะรูกะละมังที่เรามีอยู่อะค่ะ
อืม
เ
อืมหืม
ฮะ
พราะว่าเราซื้อกะละมังมาประมาณ พันหกร้อย ชุดอะค่ะ
โอ
โอ้
ค่ะ แล้วก็
ฮะฮะ
ก็เจาะรู แล้วก็ปลูกผักสวนครัว ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ปลูกให้มันสวยๆงามๆไปก่อนเป็นแจกันสวนครัวค่ะ
อืมอืม ครับ
ใช้พื้นที่เยอะไหมครับตั้งแต่ตอนแรกนี่
ค่ะเสร็จแล้ว ไม่ ไม่เยอะเลยค่ะ แถวเดียวยาว ยี่สิบ กะละมังค่ะ ครั้งแรก
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อ
ค่ะ แถวยาว เป็นแถวเดียว ให้เป็นแจกันเรียงเป็นแถวให้มันสวยๆ
ฮะ
ไปก่อน
ฮะฮะฮะ
ค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> มันก็สวยจริงๆค่ะ เพราะผักบุ้งมันพอมันโตแล้วมันสวยเพื่อนบ้านก็
สวยสวย เออ
อืม
เลยเปิดประตูไว้
คือ
เพื่อนบ้านก็มาเห็นค่ะ
พออยู่ในกะละมังผมดูจากในภาพตอนนี้เนี่ยมันเป็นพุ่มอะเนาะ
เออสวยเลย
<laughs> เวลาอยู่บนดินมันคนละอารมณ์กันเลย
ใช่
คืออารมณ์ความรู้สึกผมนะผักสวนครัวอย่างผักบุ้งเนี่ยปลูกให้ดูสวยมันคงไม่สวยอะแต่พออยู่ในกระมังมันดูดี
เออ <laughs>
ใช่ค่ะ มันได้ปริมาณที่เหมาะสมด้วยค่ะ
อืมใช่
ใน
อืม
ใช่
จำนวนในกะละมังนั้นนะคะ
ครับ เริ่มต้นจากปลูก เพราะว่ากะละมังเนี่ยมันใช้ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว มาปลูกแล้วก็ไว้ทานเอง แล้วมันขยับมาเป็นปลูกผักในกะละมังขายได้ยังไงเนี่ยเออ
เออ หลายวันไหมคนถึงมาเห็นนะฮะ
อายุประมาณสิบสี่วันค่ะ
ฮะ
อายุผักประมาณสิบสี่วัน เพื่อนบ้านเอ่อออกก็เปิดประตูแล้วก็รดน้ำแล้วเพื่อนบ้านก็เดินเข้ามาชม
อืม
บอกว่าน่ารักทำไมน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออดีดีดี
<laughs>
เขาก็เลยถามว่าถ้าออกจะทำขายด้วยยังไงอะไรเงี้ย
อ่
ครับ
เขาก็ขอซื้อเลยค่ะเขา
า
ฮะ
ครับ
ก็ขอซื้อไปฝากเพื่อนไปฝากญาติเขาที่มาค่ะ
อ่า
อืม
ก็ก็ซื้อเลยทีนี้ออกก็เลยปลูกเพิ่มปลูกเพิ่มเสร็จแล้วก็
อ่า
เปิดประตูรดน้ำเหมือนเดิมแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะเขาก็เดินออกกำลังกายเขาก็เห็นเขาก็มาซื้อทุกบ้านทุกหลังเลยอะค่ะ
มามาดูกันเรื่อย ผมมีข้อสงสัยว่าทำไมตั้งราคาดูว่าถูกนะ
เออ โอ้โอ้
แปดสิบบาทต่อกะละมังเนี่ยครับ
เฉพาะกะละมังก็ไม่พอแล้วหรือเปล่า <chuckles>
<laughs>
<laughs> ตอนแรกตอนแรกเลยนะคะขายห้าสิบบาทด้วยซ้ำแต่ไม่ได้อะไรคือ
เออ
อ๋อเหรอฮะ
เราไม่ได้ตั้งใจจะขายค่ะเพราะว่าตอนแรกคือแบบ
ฮ่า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 
อ่าให้แบ่งปันกันทีนี้ก็
ครับ
อืม
พอจะขายปุ๊บก็เลยตั้งราคาเป็นแปดสิบเลยโดยคำนวณวัตถุดิบที่เรามีก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราซื้อกะละมังมาใบละยี่สิบบาท
อ่า
ฮ่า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 
แล้วก็ กากมะพร้าวกับขุยมะพร้าวเราก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ลองปลูกครั้งแรกเราก็รู้ว่ากะละมังนึงเนี่ยถุงนึงเนี่ยมันได้กี่กะละมังก็คำนวณเป็นช็อตๆไปทีละอย่าง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เท่ากับว่ามีกะละมังมีค่าน้ำค่าไฟมีค่าแรงเรารวมแล้วก็
อืม
ห้าสิบบาทต่อกะละมังอะไรเงี้ยค่ะค่า
อ
การ
เมล็ดพันธุ์
ืม
ที่ตั้งราคาไม่สูงก็น่าจะช่วยให้การขายดีขึ้นง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ก็ขึ้นมาแล้ว ใช่ คิดถึงตรงนี้ด้วยใช่
อืม
ฮ่าฮ่า
ค่ะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
คิดถึงวอลลุ่มในการขายคิดถึง
ฮ่า
ครับ
คนที่ซื้อแล้วก็คิดถึงเศรษฐกิจในภาวะปัจจุบันอยากให้คนได้
ฮ่า
อืม
ทาน
ครับ
รวมถึง
และตอนนี้ขายเป็นกะละมังนี่งานดีมากกว่ารับจัดสวนไหมครับ
ทุกคน
<chuckles>
งานดีกว่าแต่ว่ารายได้ไม่เท่ากันหรอกค่ะมันคนละ
<laughs> อ๋ออันนี้มันเป็นก้อน
อืม
คนละแบบกัน
ใหญ่ๆใช่ไหมอืม
อืมฮึ
ใช่งานรับจัดสวนก็จะเป็นก้อนใหญ่ส่วนอันนี้ก็แค่กำไรเล็กๆน้อยๆสามสิบ
อืม ฮ่าฮ่า
ครับ
บาทต่อมังค่ะ
เออ เหมือนเก๋ๆอ่ะปลูกในกระมังเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มันสามารถจะขยายตัวทำเงินได้มากกว่านี้ไหมครับคุณอรทัยครับ
ใช่ ขยายได้ค่ะเพราะว่าโรงด้วงเราอ่ะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ทิ้งไว้เปล่าๆตอนนี้พอมีความต้องการมากขึ้นค่ะออกก็เปิดหลังคาแล้วก็เปิดผนังด้านข้างออกเพื่อปลูกรองรับความต้องการของคนมาก
ฮ่า
อ
อ๋
ขึ้น
ื
อ
มันก็จะได้จำนวนการขายที่มากขึ้นต่อเดือนรอบค่ะ
ม ครับ อืม คุณคุณอรทัย
แล้วการดูแลก็ไม่ต้องมากนักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ปลูกในกระมังไม่ค่อยมีวัชพืชค่ะดูแล
อื
อืมอืม
ง่าย
มอืม
เราเราเลือกเราเลือกตัวผักสวนครัวยังไงครับ
เออ
ที่จะเหมาะกับกะละมังในการดูแล
เลือกผัก
เลือกผักที่ชอบกิน
ง่ายๆ เออ
<laughs> อันดับแรกเลือกผักที่เรากินบ่อยแล้ว
<laughs> อ่
ครับ
ก็
า
เดินไปตลาดก็เห็น ถ้าคนขายเยอะๆก็แปลว่ามีความต้องการเยอะก็เลยเลือกปลูกแบบนั้นไปก่อน
อ๋อ อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ฮะ
ก็แล้วก็มันก็ปลูกง่ายซะด้วยเรื่องผักชีกับผักบุ้งอะค่ะ แล้วมันก็สวยด้วย
เออ นี่มันช่วงที่ผักชีแพงๆด้วยนะตอนก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก็โอเคก็ลองดู อะไรนะคะ
ช่วงก่อนหน้านั้นผักชีแพงด้วยนะ
ใช่ค่ะผักชีแพง แต่ออก็ขายแปดสิบบาททุกฤดูกาลเลยนะคะ
เออเออ
อืม
มันขยับต่อได้มากกว่านั้นไหมคือผมดูจากภาพผักบุ้งเนี่ยพอมันแน่นรวมๆกันดูสวยและผักชีก็เหมือนกันแต่ว่าพอไปเป็นกระเพราไปเป็นอะไรผักกาดหรือกวางตุ้ง
ค่ะ มีอยู่แล้วค่ะ
อ่าอ่า
มีอยู่แล้วแต่แต่ว่ากะเพรากับ โหระพาค่ะอ๋อไม่ได้ถ่ายรูปแต่แต่ขายทุกวันค่ะ
อ่าฮะ
มียอดซื้อเข้ามาทุกวันเลยค่ะกะเพราผักโหระพา
อืม ครับ
แล้วก็ผักกาดกวางตุ้งคะน้า
อ๋อ
อื
สลัด เรามีประมาณตอนนี้มีประมาณเกือบยี่สิบชนิดนะคะแต่ว่าด้วยด้วยความที่พื้นที่เรามีจำกัด
ม ครับ
ก็เลยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ปลูกได้อย่างละเยอะๆ มันปลูกได้แค่อย่างละห้ากะละมังสิบกะละมัง
อ๋อ
แต่เอาหลาก
อ๋ออ๋อ
อืม
หลาย ทีเนี้ยพอเราปลูกกะเพราโหระพาค่ะ
มี ฮะ
ปลูกน้อยความต้องการมีมากกว่า
ฮะฮะฮะ
มันก็
ใช่
ไม่กล้าโปรโมทค่ะ เดี๋ยวไม่พอขายก็
อ๋อ
คนที่บอก ใคร walk in มาเห็นก็เอาไปเลยค่ะ
มีคนเลียนแบบบ้างหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ มีส่งมาอ๋อยินดีอยู่แล้ว ยินดีให้ทุกคนเลียนแบบอยู่แล้ว
เออเออ
อ๋อดีจังดีจัง
ตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรกเราก็เผยแพร่เป็นในรายการ
ฮะ
ครับ
นิวเซียค่ะ ก็บอกเจตนาตั้งแต่แรกว่าเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้คนเขาไปทำมาหากิน
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
อยู่
ดีฮะ
เห็น
แล้ว
ดีดี
เห็นเห็น
ก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องนี้
มากๆฮ่าฮ่า
ครับคุณอรทัยเห็นบอกว่านอกจากผักที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็สักร่วมๆยี่สิบชนิดได้แล้วนะ
อืม
ถ้า
ใช่
ถ้าถ้าคนที่สนใจอยาก request เลือกผักมาแล้วให้ปลูกให้เพราะบางคนก็บอกปลูกเองเริ่มต้นนี้ลำบากมากเลยให้ปลูกให้อย่างนี้ก็ทำได้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคุณอรทัย
อืม มีแล้วค่ะมีแล้ว
อ๋อ
มีแล้วอย่างเช่น watercress ค่ะ
อันแน่สิอ่า
อ่า อ่า
พวกผักสลัดปลูกยากๆเนี่ยนะ
สลัดผักสลัดก็มีแล้วค่ะ
ทั้งหมด
มี pre-order ไว้แล้ว ซึ่งซึ่งมันเป็นความลำบากของอตรงที่ว่าไม่สามารถรับ pre-order ได้ เพราะว่าผักมันเรา
อ๋
อืม
ควบคุมการเจริญเติบโตมันไม่ได้
อ
อ่าใช
เราเลี้ยงด้ว่ยความออร์
ใช่ใช่
ใช่
แกนิก แต่เราก็สัญญาว่าจะทำให้ทุกทุกคนที่
ทั้งฮะ
request มา
อืม
ทั้งหมดที่ปลูก
ค่ะด้วยจำนวนที่ไม่สามารถมากได้ตามที่เขาต้องการหรอกค่ะ แต่จะทำ
ครับเออต้องจัดคิวอย่างเงี้ย
ทั้งหมดที่ปลูกนี่ออร์แกนิกไหมครับ
ออร์แกนิกทุกอย่างรดน้ำอย่างเดียวเลย
อ๋อยอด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 
ค่ะมันถึงโตช้าค่ะ
อืม
มันโตช้าจริงๆว่าเรา
เออ
ครับ
รดน้ำอย่างเดียว แต่เราต้องใส่ใจกับมันมาก
อืม
อืม
ครับ
ๆค่ะ
ประสบการณ์จากการจัดสวนมีส่วนช่วยในเรื่องพวกนี้ไหมครับผมดูแนวทางมันน่าจะขยับต่อยอดไปได้มากกว่านี้อีกนะ
มี มีส่วนมากเหมือนกัน
อืม อืมอืม
เออ
ค่ะเพราะเราไปเห็นแต่พี่พอดีพี่สาวเขาเป็นดีไซเนอร์
ครับ
ฮะ
landscape ค่ะ
ฮะฮะฮะ
อ่าฮะ
เวลาเราดูเขาทำภาพตีบหรือทำจัดสวนออกไปตามภาพที่เขาออกแบบ แล้วเราก็จินตนาการตามเขา
อ่าฮะ
แต่เราออกแบบไม่เป็นนะคะ
อืม
เราจินตนาการตามภาพที่เขาทำออกมา เราก็เลยลองมาปลูกผักดูมันมันเห็นแล้วมันก็จำจำมาค่ะ
อ
อืม
ื ม
แล้วก็ลองเอาไม้ที่อยู่ในสวนที่เรามีอยู่แล้วค่ะมาวางสลับกับผักบุ้งลูกค้ามาเห็นลูกค้าชอบนะคะแบบนี้
ครับ เออเออเอ๊ะผมเห็นมันมีฝาชีหรือเปล่าที่ไป
ค่ะ
<laughs> เหมือนเป็นอุปกรณ์เสริมหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง
ฝา ฝานั้นฝาที่ใช้ปิดกระมังด้วงค่ะ
อ๋
อ๋อ <laughs>
เป็นด้วง
อก่อนหน้านี้
ไม่ได้เกี่ยวกับปลูกผัก
กัน
เออ
นะ
ไม่เกี่ยวค่ะแต่เราใช้ประโยชน์ได้ร่วมกันได้ปิดกันนกกันแมลงกันนกมาจิกในช่วงที่เราปลูกเมล็ดใหม่ๆกลัวนกจะมาจิกกินเมล็ดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ่า อ่าอ่า เออใช่นกจะชอบมาก
มันมีประโยชน์
ผมดูจากในภาพนี้กระมังใส่ไว้หลังรถคนมาซื้อไปก็ได้สามกระมังโดยประมาณเนาะ
พวกต้นอ่อน
<laughs> บางท่านก็เคลียร์รถมาก็ได้หก
เออ
ได้หกค่ะ
อ๋อถ้าเคลียร์ดีๆได้หกเลยเหรอ
โอ้แต่มันสวยจริงนะผักบุ้งก็แบบกำกำลัง
แต่เขาก็ช่วยเคลียร์ให้ด้วย
อืม
เออผักบุ้งผักชีสวยงามมากถ้าต่อยอดกว่านี้คือหลายคนบอกว่าอยากอยากเลี้ยงอยากปลูกแหละแต่ว่ากะละมังดูจะใหญ่ไปอยู่คอนโดเนี่ยอันขอให้มันเป็น
อืม เออ ขอเปลี่ยนภาชนะอ่า
เออเป็นเป็นเป็นชามได้ไหมเป็น
ดี
<laughs> เป็นแจกันน่ะ
เออ
เป็นแจกันมีค่ะแต่แจกันมันแพง
อ๋อ
ออกไปดูแจ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ที่จะดูจักมาแล้วแจกันใบหนึ่งก็เป็นร้อยถ้าจะเอาสวยจริงๆแต่ว่า
อืมใช่
อืม
แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าก็
ใช่
ครับ
ไม่กล้าปลูกเยอะด้วยค่ะเพราะว่าด้วย
อืมอืม
แจกันสวยๆอ่ะมันจะมีราคาที่สูงแล้วเราไปปลูกผักบุ้งลงไป
อืม ครับ
ก็ลองแล้วผักสวยจริงๆ
อืมอืม
ก็รวมผักบุ้งก็ประมาณสองร้อยบาทก็ตีราคา
ก็ไม่ก็ไม่
อืม
แบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยพอกินผักบุ้งแล้วสองร้อยบาทมันดูแพงก็เลย
สูงนะ อ๋อแต่แต่ว่ามันก็จะไว้เป็นเครื่องประดับตกแต่งอย่างสวยงามได้ด้วย
ใช่
มี
ใช่
เหมือนกันเป็น
ค่ะ
ใช่
ไม้ประดับเลย
ทำแล้วค่ะทำแล้ว
เออ
อืม
อายุของมัน
ค่ะแต่ว่ายังไม่ไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายรูปลงเพจเพราะว่าเอาเอาทีละอย่างไปก่อน
อ๋อ
อ
ค่ะ
อ๋อือ๋อ
ม เอ๊ะ
ค่ะ
ดีฮะดีดี
เอ๊ะคุณคุณอรทัยอย่างอายุของมันเนี่ยหลังจากเราตัดผัดผักผักบุ้งนะ
ค่ะ
อ่า
พอเราปลูกสิบถึงสิบสี่วันเขาก็มารับไปสักประมาณกี่กี่กี่วันจะได้จะทานได้แล้วหลังจากตัดมันจะอยู่ได้อีกสักประมาณกี่วันหลายเดือนไหม
หลังจากปลูกถ้าคนที่ชอบทานต้นอ่อนก็คือตอนนี้ออเริ่มขายตั้งแต่อายุเจ็ดวันขึ้นไปออก็
อ๋
อืม
ขายแล้ว
อ
ตามสายสายคีโตหรือสายอะไรสักอย่างที่เขาทานต้นอ่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าอ่าฮะ
จะซื้อเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ครับ
ค่ะซื้อไปเลยแล้วก็มันถ้าจะทานต้นอ่อนก็คือถอนถอนทั้งรากมาทานได้เลยตั้งแต่อายุเจ็ดวันขึ้นไป
อืม อืม อืมอืม
แต่ผักบุ้งอ่ะด้วยความโตเต็มวัยของเขาจริงๆสามสิบวันค่ะ
สามสิบวัน
อ๋อ
แต่ออก
อืม
อย่าง
ขายเริ่มออเริ่มขายตั้งแต่เจ็ดวันแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ อย่างที่ทำอยู่ในขณะนี้
ก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เก็บได้หลายรอบค่ะเก็บได้
นี่
อืมอืม
หลายรอบ
มีผู้ช่วยหลายคนไหมครับคุณอรทัยครับ
คนเดียวค่ะมีเพื่อนช่วยอยู่คนเดียว
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ ทำงานเหมือนกันเลยค่ะทำงานแล้วก็เลิกงานก็ไปเจอกันแล้วก็
อืม
เอ่อช่วยกันปลูกทำได้เท่าที่ทำ
อ๋อ
ครับ
ตามกำลังที่เราทำได้เท่านั้น
เออเท่าเท่ากับตอนนี้เรื่องของปลูกผักสวนครัวในกะละมังเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นอาชีพเสริมมากกว่าที่จะเป็นอาชีพหลักอย่างนั้นหรือเปล่าคุณอรทัย
อืม อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วแปลว่ามันจะขยับมาคือหลายคนอาจจะมีคำถามแหละว่าถ้าทำกันแบบจริงๆจังๆจะเป็นอาชีพหลักได้ไหม
คือตอน ตอนนี้ทำมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เริ่มทำพฤศจิกายน
อ๋อก็ไม่นานเนาะ
เดือนกว่าค่ะสามเดือนกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เพราะว่าแปดร้อยกะละมังก็ยังไม่เยอะ <laughs> กะละมังละแปดสิบบาท
ค่ะ
มันต้องมีเวลาปลูกด้วยนะ
เนาะ
ทยอยปลูกทยอยปลูกตั้งแต่เดือนแรกก็ยี่สิบเดือนที่สองก็เพิ่มวอลลุ่มมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ประมาณสี่ร้อยแล้วค่ะ
เออ อ๋
ครับ
เพิ่งปลูกค่ะแต่เพิ่ง
อ
อืม
เริ่มขยายพื้นที่เพราะว่าเห็นความต้องการเยอะเราก็เลย อ่าตัดสินใจที่จะแบบ ขยายพื้นที่ที่เป็นปูนเลี้ยงด้วงอะค่ะ
ครับ อืมอืม
ตอนแรกปลูกแค่ตรงลานจอดรถที่จอดรถสามคันแค่นั้นตอนนี้ก็ขยับเข้าไปข้างในเพิ่มอีกสองร้อยกะละมัง
อืม อ่
ก็เป็น
แล้วคนส่วน
า
ดับเบิลเลยค่ะสี่ร้อย
ใหญ่ที่ซื้อนี่เขาขับรถมารับเองเป็นส่วนใหญ่เลยไหมครับหรือยังไง
ทั้งหมดเป็นผู้ที่ขับรถมาซื้อเองค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วก
อืม
อ๋อ
็ มีออเดอร์เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งอะค่ะ
อืม ฮะ
ที่สั่งให้ปลูกสองร้อยกะละมังแล้วก็
โอ
อืม
ทยอย้ประดับ
อืมอืม
ค่ะเขาเอาไปประดับ หน้าหน้าบริษัทเขาอะค่ะ
ผมว่า ผมว่าให้บริษัทซื้อไปให้เป็นของขวัญก็น่าสนใจนะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
<laughs> ราคามันไม่แพงด้วย
แล้วก็คือเป็นของชำร่วยให้ลูกค้าด้วยค่ะเขามี
ใช
เออ
วัตถุประสงค์ข่องกัน
ใช่ใช่อืม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังสนใจสนใจทั้งอยากไปซื้อหาไปหาความรู้ขอความรู้ด้วยต้องติดต่ออะไรยังไงครับคุณอรทัย
ตอนนี้ออเปิดช่องทางการติดต่อไว้ที่ Facebook กับ Instagram ชื่อ Wake Up Vegetable ค่ะแล้วก็ในทั้ง
อ๋อ
สองที่อะค่ะมีเบอร์
Wake up Vegetable ฮะ
ในนั้นอยู่แล้วแล้วก็มี location อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
โอเค
อืม
เสนอท่านผู้ฟังว่าซื้อเป็นของฝากวันสงกรานต์เลยก็ดีนะ
อืมแต่แต่ต้องถามคุณอรทัยก่อนนะว่าออเดอร์ตอนนี้
ยินดีค่ะ
<laughs>
เนี่ยยังไหวไหม
เต็มหรือยัง <laughs> เต็มหมดหรือยัง
ออเดอร์ตอนนี้คือที่ที่สำคัญคือผักมันโตไม่ทันขายค่ะ
เออ
อ่า นั่นสินั่นสิเพราะ
ค่ะมีแต่ผักบุ้งมีแต่ผักบุ้งเท่านั้นที่หมุนเวียนเร็วมากเจ็ดวันได้ขายเจ็ดวันได้
อืม
อ
อ๋อ
ขายแล้วก็
อ๋อื
ม
ผักชี
อ๋อ
ผักชีสำหรับ ผักชีเนี่ยอยากให้ภาพมันโตโตฟูๆเหมือนที่ผ่านมามันก็ไม่ถึงตรงนั้นเพราะว่าลูกค้าซื้อตั้งแต่มันงอกเพราะเขาปลูกเองไม่ขึ้นพอมันงอกมาได้ประมาณสองสามเซนลูกค้าก็มาจัดเรียบเลยค่ะ
อืม ครับ
ก็เอาเป็นว่า
อืม
ไปเลี้ยงต่อเอง
ซื้อผักชีไปเป็นของขวัญสงกรานต์แล้วกัน
<laughs>
เอ๊ะคุณอรทัยมะนาวนี่ทำได้ไหมในกระมัง
<laughs> อืม
มะนาวไม่ได้ค่ะมะนาวรากเขาลึก
ลึก
อ
เออมัน
ใช่
ืมมัน
เป็นต้นใหญ่
ค่ะต้องเป็นบ่อปูนใช่ต้องเป็น
ต้องยืน อืมอืม
อืม
บ่อปูนแล้วก็ดินเยอะๆ
ที่ถามเพราะมะนาวกำลังแพงเลยตอนนี้
ของดีๆเจริญรุ่งเรืองครับคุณอรทัยครับ
ปลูกไว้ต้นเดียว ค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณอย่างยิ่งที่คิดเรื่องที่แปลกใหม่ขึ้นมาจริงๆก็ไม่ไกลตัวเกินไปนะครับขอบคุณมากคร
ครับ ขอบคุณมากๆครับคุณอรทัยคัรับ
บ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอรทัยยางไทยสงฆ์เจ้าของธุรกิจแลนด์สเคปรับจัดรับจัดสวนแต่ตอนนี้มาทำกะละมัง
อืมแต่ยังเป็นงานอดิเรกอยู่นะ
ใช้ชื่อว่า Wake Up Vegetables นะครับกะละมัง
และชื่อนี้แหละครับคุณผู้ฟัง search นะถ้าสนใจนะครับทั้งอยากจะได้ทั้งกะละมังหรืออยากจะเรียนรู้วิธีปลูกนะ
ครับ ฮ่าฮ่า
Wake Up Vegetable search แล้วก็เข้าไปที่เพจแล้วไปพูดคุยกันนะครับ
ฮ่า ครับ
เอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ